อยากเจอนะอ่านตัวนะเดโมโกกอนนะที่มันกระโดดสวบหัว ได้ข่าวว่า ไม่ใช่ นี่เดโมโกกอนกลับมาขายแล้ว อยากจับจองเดมอนจังเลยแต่ไม่มีตังค์ มาเกมแรกของวัน ไม่มีใครลุงบิว แล้วก็แอนดูกาฟิลไม่รู้จักอ่านไม่ออกตกอังกฤษ เฮ้ย แลนภาคแลน แลมพาคิน ช่างเถอะอ่านไม่ออกไม่เก่งอังกฤษมาลุย ถึงจะอ่านอังกฤษไม่ออกแต่ก็ตั้งเป็นอังกฤษดีเพราะจะได้ฝึกเพราะนั่นแหละอยากอ่าน <laughs> แล้วก็พวกอะไรนะตัวนะที่มันอยู่ในหนังอะจำชื่อไม่ได้พวกซอมบี้ตั้งเลยจำชื่อไว้ละไม่ได้ ลืมชื่อ ไม่ดูนาน โอ้ เอ้าลุงบิวไปไหน <laughs> ทำไมหัวใจไม่เต้นอะทำไม หัวใจไม่เต้นอะ คนแรกเลยดีออดเอสคะแนนนี่ ต้องไปไอ้เคยที่ด้วยเอาปากไม่ดีเลยปากนำโชคปากนำโชคลาง ปากมึงเฮ้ยทำไมโอ้โห ช่วยด้วย ช่วยด้วยไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยลุงเบียว จำไว้ไมเคิลเนี่ยไมเคิลจากตาบอดไหมอ่ะเดี๋ยวรอได้ perk นี้แป๊บ perk ระเบิด perk มัดแสงอาทิตย์รอแป๊บนึง ช่วยด้วยแบบเพียวแรก ช่วยด้วย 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 ไม่มาจริงดี เฮ้ยขอโทษเอง ใครดำช่วยหน่อยลุงบิวลุงบิวก็มาผมแล้วลุงบิว ลุงบิวเดี๋ยวให้ มอน MS ป่ะลุงบิว ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ตามมาลุงบิวตามมาลุงบิว ฮิวซ่อม แทะลีออนแทะลีออน มาแทะ จี๊ดจี๊ดจี๊ด จี๊ด โอเค ได้อยู่ thank you จุ๊บมั่ว มาละแก้มือรอบสองไม่ประมาทรอบนี้ ยังละไม่ประมาทละ โอ้ลุงบิว แท้จริง มาดิจุ๊บจุ๊บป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 ุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เดโจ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  โอ้ย ไม่ใช่ว่าเกมนี้จะผมจะสองรอบไอ้พังตัว โหลรอบสองแหละถามจริง ว่าจะมาแอคให้ทุกคนดูหน่อย อย่าเพิ่งคนแรกเอาไม่เอาคนแรก โอ้ย โอ้ยจะด้วย เย่แล้ว ทีม โอ้ thank you ลุงบิวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าลุงบิวมาเล่นเฟซแล้วนะ ไม่ใช่หรอคิดมากคิดมาก ลุงบิวเขาพัฒนาช่วยเราแหละ ใจเย็นไว้ยุบหนอพองหนอ อย่าตามมานะ อย่าตามมาใช่ไหม เปิดหมดละเวง เฮ้ยชั้นใต้ดิน เข้าชั้นใต้ดินเลย อุ้ย ซ่อมเลย อย่านะ มาไปในแอดเฟดดี้ ที่มีลีออนเป็นอันนั้นเป็นยาม ซ้ายหรือขวาขวาหรือซ้าย อุ้ย แป๊บรอได้ระเบิดแสงแป๊บเจอนี่แกนี่ต้องทำลากับไมเคิลมาเยอะ ไม่มาหรูจังเลย มาหรูจังเฮ้ย ไม่ขึ้นเลยอย่างนี้อย่ามารอต้องรอลดราคาแล้วเดี๋ยวเติมฟื้นเลย เจอไม่ขึ้นเอาไม่ขึ้น อย่างเงียบไม่รู้เลยอ่ะ อีกขั้นหนึ่ง <laughs> มันก็คือมันรู้แล้วว่าเราอยู่ชั้นใต้ดินเพราะเราอยู่ชั้นใต้ดินไงแกนโลกไม่รู้จักไหมแกนโลกอยู่ที่ใต้แกนโลก หาไม่เจอหรอกไม่แต่ไม่ขึ้นก็ตามเถอะเพราะนี่คือแกนโลกไงล่ะ เฮ้ย3 เท่า เครื่อง2 เท่า เหลืออีกหนึ่งเครื่องหน้าชาไปเลยถึงจะหน้าขาวแล้วก็ตามเถอะแต่มันจะหน้าชาไปเลยไม่ขึ้นมาเยอะใช่ไหม โอเคไม่อยู่แถวนี้เพิ่งทำงานอยู่ เดี๋ยวมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ ได้ข่าวว่าใกล้วันเกิดนี่ผ่านวันเกิดมีผ่านวันฮาโลวีนแล้วไม่ได้ฉลองวันเกิดให้ไมเคิลมาเยอะเลย ไม่เกิดขึ้นอย่างนะเอ้ยไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวค่อยเล่นตอนไม่ออกแค่ออกก่อนก็ได้เฮ้ยโอ้ตกใจหมดเลยว่าไมเคิล ทีมหิว นี่มา thank you thank you อุ้ย ไหนนี่ จุดไหน เฮ้ย ระเบิดไฟมาแสงอาทิตย์ อู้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  ขอโทษ ขอโทษขอโทษ มาบัง ขอโทษโอ้โห เอาไว้ มาตามอู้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 มาตามมาตาม ไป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  โอ้ถามจริงไม่มีไม้เลยไม่มีไม้ คนลุกคนลุก ปุ๊บปุ๊บ ดูจูดูจูดูจูดับเบิลเอสแค่นี้ดิดับเบิลเอสดับเบิลเอส ชุบป๊อปป๊อปป๊อป จุบดับเบิลเอส จบลีออน ขอโทษ ขอโทษด้วย เมื่อกี้ไม่เห็นจริงนึกว่ามันตามอีกตัวหนึ่ง ขอโทษด้วยเปิดเราไม่กดเฮ้ย เฮ้ยปล่อย เฮ้ย เอา ซ้อมเติมเอาปล่อยหน้าตำรวจเอาไม่โดนบูลลี่ ไม่ได้ลีออนจะเอานี่เนี่ยนี่เนี่ย กูมาลีออนโอ้ย โอ้ยขอโทษครับเขาขอโทษลีออนโอ้โหลีออนนิ่งเลยว้ายลีออนเอฟไคนี่ เขาขอโทษ เอาละครับทุกคนครับคลิปนี้ก็จบลงเลยนะครับถ้าผมพูดอะไรติดๆขัดๆหรือผิดพลาดประการใดก็ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ บ๊ายบายครับฝันดีทุกท่านนะครับ
Yo. Big Shaq, the one and only. Manners, why are you covering this song now? It's like 6 million years old. 2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3. Quick maths. Everyday man's on the block. Smoke trees. See your girl in the park. That girl is a uckers.